ทุกคนทุกคนทุกคนหยุดก่อน ตอนนี้เรา ข้างหน้ามีอะไรแปลกๆเดี๋ยว สลับกล้องก่อน นะฮะ น้ำมารอใครหรือเปล่าครับ รอรถเหรอ กลับบ้านเหรอ อ๋อระวังนะรถมันจะชนนะข้ามถนนดีๆมันมีสะพานลอยจะข้ามไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ข้ามนะไม่แล้วเมาหรือเปล่าเนี่ยไม่เมานะ อ๋อเนี่ยเราเข้าใจแต่กลัวรถจะชน จะไปทางไหนครับ เดินดีๆเดินดีรถมันจะมองไม่เห็นนะแถวเนี้ย ให้ผมไปส่งไหม ไม่นะกลับได้นะ โอเคเดินริมๆเลยนะเดินริมๆเลยครับ ไม่ได้แถวนี้มันไม่รถมันวิ่งเร็วแล้วมองไม่เห็นนะครับ เขาจะไม่เห็นเด็ดขาดอะไรที่อยู่ข้างๆเนี่ย รถนะรถนะ แล้วดูทรงแล้วไม่ได้เมานะครับไม่ได้เมาแต่ เหมือนจะอะไรบางอย่างอ่ะผมหมอรู้สึกฉันรู้สึกว่าไม่ค่อย ดีนะครับ เหมือนคนทอดคิดอ่ะทอดความคิด จะทิ้งตัว เห็นไหมพอเจอตัวตัดแบบเนี้ยทุกคนถ้าเจอถ้ามีโอกาสนะแบบนี้นะเข้าไปเลยครับ ไอ้คำถามที่เรายิงเข้าไปเนี่ย และยิ่งไม่มีโทนของความห่วงใยด้วยนะตัวเนี้ยอย่างน้อยมันดึงเขาขึ้นมาก่อน ถ้า ช่วยได้นะครับให้รีบช่วยเลยแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับแต่ให้ระวังหน่อยถ้าไปเจอเมาก็ ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็ต้องถอยออกหน่อยนะครับ เหมือนตัวเรานะถ้าเราเป็นผู้หญิงก็ ถ้าเขาเจอเขาเมาเนี่ยก็ต้องถอยหน่อย หาเพื่อน หรือหาคนหมู่มากนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่เมาแล้วก็ ตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ ของความนึกคิดอย่างหนักแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกได้นะครับ เหมือนวันหนึ่งวันนั้นน่ะเส้นทางจุดเนี้ย หมอใช้เป็นประจำนะ ใช้เป็นประจำเลยในการเดิน ไปไปกลับ ตี 3ตี 4ก็เดินครับ เพราะว่า จุดของความที่คิด จะไม่ไปต่อ มันไม่ได้คิดและมันไม่ทันคิดด้วย มันคิดไม่ทัน ทำไปแล้วครับ เกิดเหตุขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย จึงเป็นไปได้ อย่าให้ตัวเราไปถึงจุดนั้น ดีที่สุด